อ่ะ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนครับมาชมเจ้า Mark Five Super นะครับ นี่ครับ งานนี้ก็ หินอยู่นะครับกอนี้นะครับ เพราะว่ามัน มีสายไฟนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเนาะเห็นไหม เนี่ย โอ้อันตรายครับอันตราย อันตรายมากเลยครับผม เพราะว่ากิ่งไผ่เนี่ยมันจะเกี่ยวอยู่กับ สายไฟเต็มๆนะครับ ไออันล่างไม่เท่าไหร่ครับ อันบนเนี่ยอยู่ในกอเลยครับ เล่นแล้วครับ เล่นแล้วครับ มาดูว่าจะ เป็นยังไงเนาะ อันตรายมากเลยครับ คนขับนี่ก็ต้องระวังนะครับ มือแบ็คโฮนี่โอ้แรงมันเยอะเนาะแล้วมันก็ ถ้ามือไปสะกิดสายไฟนิดเดียวเนี่ยมีสิทธิ์ขาดนะครับ แต่ว่านี่ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน เพราะว่า กอไผ่มันหุ้มสายไฟนะครับ นะตั้งลำใหม่ครับตั้งลำใหม่ ฝากเพื่อนกดติดตามนะครับกดติดตามคลิปด้วยนะครับผม ติดตามช่อง กดกดติดตามคลิปนะกดติดตามช่องและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็จะมีสองช่องทางนะครับของเรามีบัณฑิตพืชผลนะครับแล้วก็ อ่า ลุยเดี่ยวพันลี้นะครับ ในปัจจุบันนะครับในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนอีกก็เป็นได้นะครับ เพื่อนก็ลองค้นค้นหาดูครับ บัณฑิตพืชผลเนี่ย น่าจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วครับ โอ้อันตรายมากครับงานนี้ครับ เพื่อนดูนะ ดูสายไฟนะ นี่ อยู่ในกอเลยนะครับนี่ โอ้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  อันตรายแท้ อ่ะค่อยๆเขี่ยวออกครับ คงไม่เกินฝีมือโชเฟอร์นะครับ คงไม่เกินฝีมือโชเฟอร์ครับขับมาระดับนี้แล้วเนาะ อ้าวหลุดพ้นแล้ว หลุดแล้วนะครับผมเนี่ย แสดงความ ดีใจด้วยนะครับโชเฟอร์ก็ถอนหายใจ มื่อนี้เดียวออกปะเนี่ย ต่อพวกนี้ก็ออกนะครับ เยอะแยะ ได้ใช้ประโยชน์ครับทีนี้นะครับลงทุน ค่าจ้างก็คงอยู่ประมาณ กันเองครับกันเอง นะครับ ก็คงไม่แพงเท่าที่อื่นหรอกนะครับ ก็ถ้าตีไปก็รถสองร้อยก็สัก สามสี่ชั่วโมงแล้วครับราคา ประมาณนั้นนะ นี่ครับงัดเงาออกมาแล้วครับ ที่เหลือก็คงจะเป็น เอาตอนี้ออกครับแล้วก็เคลียร์พวกนี้นิดหน่อยนะครับ นี่ครับเยอะมากครับกว่าจะแห้งกว่าจะเผาหมดนะครับ ต้องเรียกรถดับเพลิงไหมนี่ นะครับ ให้เทศบาลให้ อ่า สทใหม่นายกใหม่ทำงาน <laughs> เออรถดับเพลิงมาเลยครับเลือกตั้งเพิ่งเสร็จ เมื่อวาน นี่ครับเป็น หลักเขตนะครับผม ก็จะอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงมือแบ็คโฮ ไม่ใช่แบ็คโฮนะจริงๆเป็น รถขุดนะครับ รถขุดตีนตะขาบ ถ้าแบ็คโฮนี่มันจะอยู่หลังครับอยู่หลังรถตักนะครับเป็นแบ็ค รถตักหน้าขุดหลังนะครับ อันนี้เรียกว่า excavator นะครับ โอ้ สาย สายหม้อน้ำเนี่ย ใหญ่จัง <laughs> เครื่องมิตซูนะครับเนี่ยหกสูบครับ เครื่องตัวเดียวกันครับหลงครับหลงโบครับ ตัวนี้ อ่ะเพื่อนๆอย่าลืม กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อให้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆเนาะ โอ้เรารู้แล้วเราจะได้ไม้ที่ไหนไปดามต้นไม้เรา สวนของตัวเองก็เยอะแยะ <laughs> อันนี้มันก็ไม่ต้องผ่านะครับนี่ ไม่ต้องผ่าเลยมันยุ่งยากเพราะว่ามันแตกแล้ว ไปครับ ไปซุปเปอร์นะครับ ใหญ่ครับใหญ่คันนี้ก็ยังไม่ได้สู้งานหนักเท่าไหร่เนาะ บูมก็ไม่มีร้าวไม่มีแตกครับ ซ่อมขายต่อได้อีก เจ็ดแปดแสนสบายนะครับคันนี้ ผ่าลูกสูบ ปั๊มไฮดรอลิกใหม่มาเรียบร้อยนะครับ โอ้ เดี๋ยวต้องออกไปแล้วครับ จบต่อคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ